สวัสดีครับ พบกับช่าง toytrick นะครับ คลิปนี้มีงานหุ่นประกอบพลาสติกโมเดลจากจีนมาให้ดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ทางจีนทำออกมาขายกันรัวๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ IN ERA RULING นะครับ ถ้าเกิดออกเสียงผิดต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาส่องแผงของตัวนี้กันนะครับ เปิดกล่องมานะครับจะมีจำนวนแผงตามนี้นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็จะมีเป็นแผงใสนะครับ มีสีแดงสีส้มต่างๆนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวขอเอาออกมาดูก่อนนะฮะอันนี้เป็นสีน่าจะเป็นสีม่วงนะครับ แต่ว่าในกล้องเหมือนจะเป็นน้ำเงินนะจริงๆมันเป็นสีม่วงนะครับ โทนม่วง แล้วก็จะเป็นพวกโครงนะครับ โครงของชิ้นต่างๆนะครับ มีสีขาวด้วยนะครับ แผงตัว S นะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ สีขาวนะครับ เดี๋ยวขอเอาออกมาดูก่อนนะ อืมอันนี้ผมก็เปิดดูพร้อมกับที่ถ่ายคลิปเลยนะ ผมไม่ได้เปิดดูก่อน อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นพวกปืนนะ part ปืนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ part โครงไม่ใช่โครงอันนี้เหมือนเป็นปืนนะครับ ตัวนี้ปืนมันเยอะนะครับ ไอตัวเนี้ยไอ RULING RULING อะไรเนี่ยนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็สีม่วงนะครับ ในกล้องออกเป็นสีน้ำเงินเนาะ นะฮะแล้วก็จะมีเป็น part สีดำนะครับ อ่านี่เจอแล้วโครงในนะฮะโครงในเนี่ยหนักนะครับ อันนี้จับดูน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นโครงในสำเร็จนะครับ ที่มาเป็นตัวหุ่นแล้วหมายถึงเป็นโครงที่มันประกอบมาแล้วนะครับ เราไม่ต้องมานั่งประกอบเอง ผมรู้สึกชอบโครงแบบนี้มากกว่าแบบโครงแบบพวกจัดอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกโครงของจัดเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ อย่างตัว Genesis เนี่ยนะครับมันเป็นโครงมันเป็นโครงชิ้นอัลลอยนะครับ แต่ว่ามาเอาเอามาประกอบนะครับ เอามาประกอบกันทีละจุดทีทีละชิ้นส่วนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วบางทีผมรู้สึกว่าโครงที่เขาประกอบมาสำเร็จเนี่ยมันโอเคกว่านะครับ รู้สึกว่ามันแข็งแรงดีนะครับเนี่ยจับดูก็รู้สึกเลยว่ามันมันค่อนข้างจะแน่นนะครับ มันก็จะมีแบบความแน่นความอะไรของเขาที่เขาประกอบสำเร็จมาจากโรงงานนะนะนะฮะในส่วนของหัวไหล่เนี่ยนะครับใครที่ดูคลิป Genesis นะครับจริงๆ Genesis เนี่ยมันไม่ได้แย่นะไอ้ที่ผมถ่ายเนี่ยคือมันก็เป็นแจ็คพอตผมเนี่ยชอบได้ตัว limited นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงหัวไหล่ที่มีปัญหาจริงๆ ผมอยากจะทำคลิปแยกอีกชิ้นเอ่อแยกอีกคลิปหนึ่งนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็บอกในคลิปนี้แล้วกันว่าไอ้ตรงหัวไหล่ของ Genesis เนี่ยที่มันเป็นที่ผมใส่ไปเนี่ยมันเป็นชิ้น die-cast นะครับแต่ว่าเท่าที่ลองดูแล้วก็ถามเพื่อนๆที่เล่นตัวนี้ดูนะครับตัว Genesis เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นชิ้นพลาสติกจะดีกว่านะครับเขาก็ถ่ายส่งคลิปมาให้ผมดูมันก็ดีกว่าจริงๆนะครับคือของเขาเนี่ยเวลาเวลาแบบขยับหัวไหล่เนี่ยมันไม่รูดเหมือนตัวของผมไงของผมมันใส่ตัว die-cast นะครับมันรูดลงมาเลยแบบตรงหัวไหล่เนี่ยมันลงมาอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าพอใส่เป็นชิ้นพลาสติกเนี่ยมันแน่นกว่าเดิมนะครับลองดูนะใครที่ยังไม่ประกอบหรือว่าประกอบไปแล้วเนี่ยลองเปลี่ยนเอาชิ้น die-cast ออกนะครับแล้วก็ใส่ชิ้นพลาสติกเข้าไป อันนี้คือในส่วนของโครงนะครับน้ำหนักดีด้วยนะครับแล้วก็ข้อต่อขา แน่นๆเลยนะครับ ปักๆเลยนะฮะนี่ขาแบบอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็แขนก็ใช้ได้นะนะครับรู้สึกมันก็ไม่ได้แน่นแบบแน่นเวอร์นะแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้แย่นะครับรู้สึกโอเคเลยโอเคใช้ได้เลยนะครับอันนี้ครับอันนี้ในส่วนของโครงในนะครับแล้วก็น่าจะมีในส่วนของคู่มือนะครับเดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็นฐานให้ผมรู้สึกว่าค่ายนี้มันมันเป็นค่ายเดียวกับตัว Genesis หรือเปล่าเนี่ยฐานเหมือนกันเลยนะครับ detail ของฐานเหมือนกันกับตัว Genesis เลยแล้วก็ รูปแบบนะครับเนี่ย คู่มือนะครับคู่มือเปิดมาเป็นตัวการ์ตูนเหมือนกันนะครับเป็นภาพของหุ่นที่เป็นตัวการ์ตูนเหมือนกันแล้วก็ layout ต่างๆนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับ Genesis แทบจะเป๊ะเลยนะครับ สีสันรูปแบบแล้วก็จะมีเป็นติด decal นะครับวิธีติด decal ด้านสุดท้ายผมว่ามันเป็นค่ายเดียวกันนะครับน่าจะเป็นค่ายเดียวกับตัวที่ผลิตตัว Genesis นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเอ่ออันนี้น่าจะเป็นแปะตรงฐานนะครับแล้วก็อันนี้เป็น decal น้ำนะครับแล้วก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ดูคู่มือกันนิดนึงนะครับก็ในคู่มือเนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าการประกอบอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้ดูตรงส่วนของการประกอบของแต่ละ part นะครับอย่าง part อาวุธเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า part อาวุธเนี่ยใช้แผงนะครับในการประกอบเป็นชิ้น part ต่างๆเนี่ยเยอะนะครับก็อย่างชิ้น weapon นะครับเป็นอาวุธนะครับก็ใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า แผงด้วยกันนะครับในการประกอบเป็นอาวุธนะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้น่าจะเป็น backpack นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะฮะก็ใช้ สิบสี่ แผงนะครับไอ้พวก part ไอ้พวก part ที่มันใช้แผงเยอะขนาดนี้นะครับมันจะเสียเวลาในการประกอบค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนตัว Genesis นะครับที่ part ขานะครับใช้ชิ้นส่วนเยอะสุดเลยนะครับในการประกอบนะฮะแล้วก็พวกอันนี้ขาเขาใช้แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับแล้วก็เขามีเป็นโครงมาแล้วด้วยนะครับมันก็เลยน่าจะใช้ชิ้นส่วน part น้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีกลไกในการแปลงร่างนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงเอวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับใช้ สิบเอ็ด แผงนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้นับแผงเบิ้ลนะนะฮะประมาณนี้นะครับโอ้แขนนี่ใช้เยอะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแผงการประกอบจะไปหนักในส่วนของการประกอบ part ปืนนะครับ part อาวุธของเขานะครับแล้วก็จะเป็นการประกอบ backpack นะครับน่าจะเสียเวลาหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของแผงกันบ้างนะครับผมจะหยิบมาเฉพาะแผงที่มันน่าสนใจนะครับอันนี้เป็นแผงตัวดีนะครับเป็นแผงสีขาวนะครับมันจะมีจุดที่จะต้องระวังมากๆเลยคือเอ่อเป็นเบอร์หกนะครับชิ้นเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดนะครับมันเป็นชิ้นเขานะครับมันเป็นชิ้นเขาที่ค่อนข้างจะยาวนะครับแล้วก็บางนะครับเป็นเนื้อพลาสติกที่ค่อนข้างบางเลยนะครับระวังมันจะหักนะครับเวลา ประกอบหรือว่าเวลาตัดออกมาเนี่ยต้องใช้ความระวังนิดนึงนะครับแล้วก็มันเป็น undergate ด้วยนะฮะถ้าตัดไม่ดีเนี่ยมันอาจจะไปเกินตัดเกินเข้าไปในชิ้นขอบของตัว เขาของเขาเนี่ยแล้วมันจะอาจจะบิ่นนะครับอาจจะไม่สวยนะครับเวลาตัดอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับในส่วนของชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นตัวดีนะครับเบอร์หกกับเจ็ดนะครับอันนี้เป็นแผง เอ หนึ่ง นะครับเขาจะให้มาเบิ้ลนะครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของชิ้นเป็น เอ หนึ่ง เบอร์สามนะครับของทั้งสองแผงเลยจริงๆแผงเนี่ยมันเป็นแผงสีส้มนะครับมันเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยนะครับมันจะเห็นเป็นรอยของเนื้อพลาสติกอยู่นะครับนิดนึงนะครับไอแผงเนี้ยนะครับชิ้นเนี้ยรู้สึกจะเป็นชิ้นหัวไหล่นะครับถ้าเกิดเข้าใจผิดขออภัยด้วยนะฮะผมมีแผนจะพ่นเป็นสีแดงอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้นะนะครับว่าจังหวะมันจะได้หรือเปล่านะครับเอ่อจริงๆถ้าไม่พ่นสีทับก็พ่นเป็นเคลียร์ก็น่าจะหายนะครับสำหรับไอ้รอยแบบนี้นะครับน่าจะช่วยได้เยอะนะครับถ้าเกิดใครประกอบแล้วมันมีรอยแบบนี้นะครับก็พ่นเคลียร์เข้าไปนะครับน่าจะช่วยได้นะครับแผง เอ หนึ่ง นะครับชิ้นเอ่อเบอร์สามนะครับของทั้งสองแผงเลยน่าจะเป็นชิ้นหัวไหล่นะครับอันนี้เป็นแผงตัว Z นะครับเขาจะให้มือสำหรับเปลี่ยนนะครับหมายถึงมือที่มันมีจอยนะครับติดมาที่ตรงมือเลยเนี่ยนะฮะให้มาห้าคู่เลยนะครับมันจะค่อนข้างครบนะครับไม่เหมือนตัว Genesis นะครับ Genesis เนี่ยให้มาแค่คู่เดียวนะครับเวลาจะเปลี่ยนเป็นมือจับมือแบอะไรพวกนี้นะครับต้องถอดชิ้นส่วน part ที่เป็นมือแบมือจับมาใส่นะครับไอ้ตัวนี้ให้มาห้าคู่เลยครบเลยนะครับไม่ต้องถอดเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นชิ้นโครงนะครับผมอยากให้ดูอีกทีนึงนะครับในส่วนของหัวไหล่นะครับตัวของ Genesis เนี่ยมันมีปัญหานะครับตัว Genesis กับตัวนี้มันเป็นค่ายเดียวกันใช่ไหมผมคิดว่าเขาน่าจะเจอปัญหาของตัว Genesis แหละแต่ว่ามันมาแก้ในตัวนี้นะครับในส่วนหัวไหล่เนี่ยใครที่มีตัว Genesis อยู่จะเห็นว่ามันเป็นระบบเดียวกันเลยนะครับระบบขยับนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาเป็นใช้น็อตนะครับน็อตเนี่ยมันสามารถทำให้หลวมก็ได้นะครับทำให้แน่นขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าเขาใช้เป็นพลาสติกประกบกันนะในการที่สวมเข้าไปในข้อต่อไอ้หัวไหล่เนี่ยนะครับใช้เป็นพลาสติกเป็นชิ้นพลาสติกนะไม่ได้เป็นชิ้นเหล็กนะครับก็ใช้น็อตสวมเข้าไปแล้วก็ตรงขยับตรงนี้นะครับเนี่ยตรงจุดนี้นะครับใช้เป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นแกนเหล็กฝังเข้าไปนะครับแบบฝังตายเลยนะครับเอาออกไม่ได้คือเอาออกต้องตอกออกอย่างเดียวนะฮะก็เป็นแขนที่ค่อนข้างจะแน่นนะครับแน่นกว่าแบบประกอบเองแน่นอนนะครับเขาน่าจะเจอปัญหาจากตัว Genesis แหละเขาเลยทำมาเป็นตัวนี้นะครับอันนี้คือเดาเอาเพราะว่ามันเป็นค่ายเดียวกันนะครับคิดว่าถ้าเกิดถือปืนหนักๆเนี่ยไม่น่าจะรูดแบบไม่น่าจะเป็นอาการแบบนี้แบบตัว Genesis นะครับเดี๋ยวรอผมประกอบเสร็จอีกทีนึงผมจะมาเน้นจุดนี้ให้ดูนะครับแต่ว่าให้ดูก่อนนะครับไม่อยากให้ให้แบบดูคลิปแล้วคิดว่างานมันไม่ดีซะซะอย่างเดียวนะครับดูหลายๆอย่างดูจากคลิปหลายๆคนนะครับดูจากดูจากการประกอบเองด้วยนะฮะเพราะบางทีงานเขา ติดอยู่นิดเดียวแก้นิดเดียวก็ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้แบบตีว่างานมันไม่ดีนะครับนี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของนี้นะอันนี้เมื่อกี้พูดถึง Genesis นะ <laughs> นะครับนี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองโค้งให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้คือปืนนะครับปืนของตัว Genesis นะครับก็หลายๆคนน่าจะรู้ว่ามันค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับตัว Genesis เนี่ยถือแทบไม่ได้เวลาถือก็ชอบเอ่อเอียงนะครับตรงหัวไหล่ชอบแบบชอบเทนะครับอันนี้คือลองถือให้ดูเลยนะฮะนี่ ก็ถือได้นะครับเนี่ยคือตั้งแบบตั้งเดเลยนะฮะไม่มีอาการแบบรูดเลยนะนะครับถ้าเขย่าอาจจะรูดนะครับแต่ว่าเนี่ยคือถือได้เลยนะครับแล้วตรงหัวไหล่นะครับลักษณะของหัวไหล่ของตัว Genesis เนี่ยเวลาอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเองอย่างเงี้ยนะครับจะเทมาเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่เทนะ อันนี้คืออยู่ค้างได้เลยนะครับข้อต่อนะครับโครงในของตัวนี้นะครับดีกว่า Genesis เยอะนะฮะสรุปนะครับตามความเห็นส่วนตัวนะครับงานพลาสติกเหมือนตัว Genesis เลยนะครับจะต่างกันตรงที่มีโครงมานะครับโครงสำเร็จมาเลยแล้วก็เหมือนจะมีการแก้ไขนะอันนี้คือเดาเอานะครับเดี๋ยวต้องรอผมประกอบเสร็จก่อนนะครับรวมๆแล้วเนี่ยซื้อได้นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราชอบดีไซน์ของหุ่นตัวนี้ไหมนะครับเดี๋ยวรอประกอบเสร็จนะครับแล้วก็จะมาโม้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรครับพลาสติกเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับตัว Genesis เป๊ะๆเลยนะครับจะมีในส่วนของแผง เอ หนึ่ง แค่นั้นนะครับที่รู้สึกว่ามันมีรอยมาแต่ว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับมันแก้ได้โดยการพ่นเคลียร์หรือทำสีนะครับเป็นรอยนิดเดียวนะครับถ้าไม่สังเกตจริงๆก็แทบจะมองไม่เห็นนะครับความคมความอะไรดีงามเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เปิดกล่องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ